Soft Power ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าเป็นอาภรณ์อเนกประสงค์ มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนใหญ่ทอมาจากฝ้าย แต่บางครั้งก็อาจทอจากเส้นไหม ในบางท้องถิ่นนิยมทอจากเส้นด้ายดิบ และเส้นป่าน นิยมทอสลับสีเป็นลายตารางหมากรุกหรือลายทาง ความเป็นไทยของผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าเป็นหนึ่งในรายการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติในปี 2556 และจากที่ประเทศไทยเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ค.ศ. 2003 ของยูเนสโก ประโยชน์ของผ้าขาวม้า ใช้นุ่งอาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกาย อุปกรณ์การเล่น ใช้ซับเหงื่อ ปูรองนั่ง นอนโพกศีรษะกันแดด โพกศีรษะกันแดด ผูกทำเปล วัตถุประสงค์ 1. บอกประโยชน์ของผ้าขาวม้าและความเชื่อต่างๆของผ้าขาวม้า 2. เพื่อให้นักศึกษาเกิดความสามัคคีและร่วมมือวางแผนปฏิบัติการทำงานร่วมกัน 3. เพื่อให้นักศึกษาบรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของวิชาโครงงานตามความคาดหมาย เอกลักษณ์ ผ้าขาวม้าพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นคือลวดลายคะสลับกันเป็นตารางหมากรุกประมาณครึ่งนิ้ว และมีสีสลับด้านด้านตามยาวของปลายทั้งสองข้าง ทำเป็นลายริ้วสลับสีกัน เช่น ขาวแดง ดำแดง ขาวน้ำเงิน เป็นต้น ผ้าขาวม้าราชบุรี ผ้าขาวม้าราชบุรีส่วนใหญ่จะทอลายสองลวดลาย คือลายตารางหมากรุกและลายตาปลา เป็นผ้าขาวม้าที่สวยงาม ราคาถูก สีไม่ตก และรู้จักกันในชื่อผ้าทอบ้านไร่ ผ้าขาวม้าศรีสะเกษ ได้รับอิทธิพลมาจากลาว มีการทอด้วยไหมและฝ้าย ผ้าขาวม้าที่ทอด้วยผ้าไหมจะทำในโอกาสพิเศษ หรืองานสำคัญเท่านั้น มักทอเป็นลายเส้นขัดตารางหมากรุก ผ้าขาวม้ามหาสารคาม ที่มีชื่อเสียงคือบ้านหนองหิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง มีลักษณะโดดเด่นคือทอมือย้อมสีธรรมชาติ พัฒนาลวดลายให้ทันสมัย เช่น ลายร้อยดอกหมาก เซอร์เวย์ลอนคอร์ส เพศหญิง 48.3% เพศชาย 44.8% เพศทางเลือก 6.9% ระดับชั้นปี ชั้นปี 1 96.6% ชั้นปี 3 3.4% อายุ อายุน้อยกว่า 20 ปี 69% มากกว่า 20 ปี 31% ผลสำรวจรูปแบบเสื้อผ้าในการสวมใส่ไปเที่ยวตามสถานที่พื้นเมือง การแต่งตัวเสื้อผ้าพื้นเมือง 10.3% ตามสไตล์ตัวเอง 41.4% ตามความเหมาะสมของสถานที่ 1.3% ความพึงพอใจที่มีต่อรูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้า รูปแบบที่ง่ายต่อการดูแลรักษา มากที่สุด และรูปแบบที่มีสีสันที่หลากหลาย มีค่าน้อยที่สุด สมาชิก 1. นางสาวอภิชาร่วมวงศ์ 2. นางสาว Thanya Chaisena 3. นางสาวทิตยาหนูพุก 4. นางสาวออนปียาปานอยู่ 5. นายไกรวันชำนิพันธ์ 6. นายรัฐสิทธิ์ศรีสุขไฮ 7. นายเตชินหุมอาจ 8. นายภาสกรอินจันทร์ 9. นายภูมินทร์บงกฎมาศ 10. นายกิตนัยปั้นรูป
Wow.